โอเคครับผมวันนี้ก็ วันที่13ใกล้จะเที่ยงนะครับตอนนี้ช่างก็ยังหมกมุ่นในการทำรถคุณลุงอยู่2คน งานเข้าที่บอกว่างานเข้าก็เพราะว่า จริงๆแล้วมันเป็นอย่างนี้ครับมันถูกของมันอยู่แล้วที่เขาทำมาถูกแล้วช่างมนกับสีอะไรเขาทำมาถูกแล้วฮะ original ของมันก็คือ บานนี้ ถ้าคุณลุงเห็นพอดีร่อง ตรงบนนี้ก็พอดีร่อง ด้านข้างนี้คือสำหรับ บานนี้ก็กำลังถ่ายคลิปวิดีโอให้คุณลุงครับผมอันนี้ป๋านะครับผม อันนี้ก็คือเป็น original ของมันก็คือจะต้องเป็น กระจกเปิดได้ข้างหนึ่งเหมือนกับแตงโม เหมือนกับแตงโมนะครับแล้วก็อีกด้านข้างหนึ่งก็จะเป็นพูดง่ายๆคือ ครึ่งหนึ่งจะต้องครึ่งหนึ่งคือเปิดได้อีกครึ่งหนึ่งคือปิดตาย original ของแตงโมต้องเป็นแบบนี้ แต่พอเราแปลงใส่เป็นกระจก pop-up มันก็เลยงานเข้าเพราะ pop-up มันเล็กกว่า ลองดูได้เลยอันนี้ตอนนี้ป๋าเขาใส่บานพับไว้ให้ในบานพับที่ซื้อใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตขยับไปฟางนู้นนะครับ เดี๋ยวเอาที่ ป๋าใส่ยางมาให้แล้วดีกว่า อันนี้ป๋าใส่ยางให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมยางนอกครับผม อันนี้ก็ พี่เขากำลังเดินไฟครับผมไฟนะยิ้มหน่อยครับผม <laughs> ยิ้มหน่อยครับนี่ออก YouTube นะ ลง YouTube นะเนี่ยลง YouTube คือดูได้ทั่วโลกอ่ะ เสร็จแล้วก็ อันนี้คือ original ผมต้องถ่ายไกลๆ อันนี้คือเวลาปิด ได้ แต่ด้านล่างมันยังเหลือเพราะว่า
จะใส่ให้ดู
ครับตรงแล้วเหรอครับอันนี้ป๋า อ๋อถ้าด้านนี้ได้เหรอครับหรือว่าไงฮะ
ไม่ได้
อ๋อก็คือ
เห็นไหมความห่างของข้างล่าง
พอ อันนี้คือ
ไม่ได้
อันนี้ตามที่ช่างพูดเลยนะครับอันนี้คือป๋าอ้วนที่ผมเล่าให้ฟังนะฮะ อันนี้คือด้านล่างของมันคือ มันห่างฮะ ก็เลยต้อง ทำสีนั่นแหละครับผม ก็เลยต้องทำสีไม่ได้อยากทำนะครับแต่ถ้าอยากให้มันเปิด pop-up ได้ เราก็จะต้องทำครับผม แล้วก็เดี๋ยวให้คุณลุงดูครับด้านในก็จะมีช่องเยอะอยู่แล้วคือมันจะเหลือหนาอยู่ครับ นะซูมหน่อยสิ เนี่ยข้างในมันจะเหลือหนาอยู่นะฮะ ด้านนู้นสังเกตก็คือจะมีร่องหนาอยู่ครับ อันนี้ก็เป็นรถของช่างไฟครับผม อันนี้ก็เครื่องครับ ช่วงนี้วันนี้เห็นป๋า บอกว่าฝนจะตกหนักนะฮะ พายุเข้า อันนี้คือที่เราลื้อเลาะลงมาคือเดิมๆมันเป็นแบบนี้เลย อันนี้สีเก่าที่เขาขูดไม่หมด อย่างแรกครับว่าช่างลากไก่ครับ ครับผมก็ เบื้องต้นถ้าอยากหล่อก็ต้องใส่บานพับก็ต้องทำแต่ถ้าสมมุติใส่เป็น original หรือจะใส่เป็นบานตายก็คือเปิดปิดไม่ได้เหมือนกับกระจกหลัง กระจกหลังเขาก็เรียกบานตายก็คือเปิดปิดไม่ได้ก็ มันก็จะร้อนคุณลุงเผื่อเอาหมาขึ้นรถ ให้หมานั่งรอในรถเปิดกระจกหลังไม่ได้ก็ไม่ดี สรุปแล้วก็งานเข้านิดๆแต่คือจริงๆแล้วไม่ใช่เรียกว่างานเข้าครับเป็นเพราะอยากหล่อครับ อันนี้ก็กำลังนั่งทำทั้งวันเนี่ยไม่มีใครมานะครับ มีแค่ลุยและแค่รถคุณลุงนะครับ ทำแต่เช้าแล้วครับผม งั้นจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับผม